ทีนี้ฮะคุณผู้ชมเอาล่ะพี่เป๊กต่อไปนี้จะเป็นคำถามเพื่อน
อุ๊ยนั่งฟังเลยทีเนี้ยอ่า
ในวงการพี่แล้วนะ คืออย่างนี้ฮะ
วงการดาราใช่ไหมครับ
วงการดาราแล้วฮะ
โอ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเพราะว่ากรณีนี้มันต่างจากหลาย
้อ่ะ
ๆ กรณีเช่น
อืม
ค่ะ
ดาราไปกินข้าวดาราไปร่วมงานอีเวนต์มาแต่คราวนี้บริษัทแห่งเนี้ยดาราเนี่ยไปปรากฏเป็น
โอ
ซีนู่นซีนี่เป็นประธานเป็นหัวหน้าเป็นผู้อำนวยการเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้
้
ค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่ามูลที่ทนายรณรงค์ก็แยกเหมือนกันว่าและตำรวจเองก็แยกครับว่าดาราเนี่ยในคดีนี้เนี่ยมันมีสามกลุ่มอะยังไงบ้างให้รองเจมส์ได้ช่วยอธิบายด้วยฮะ
ครับ คือดาราทั้งหมดตอนนี้ก็เห็นบอกว่าเป็นอะไรนะ เป็นผู้รับจ้างใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เห็นเป็นรับจ้างกันหมดแล้ว แต่
คือทุกทุกคนเอาอย่างนี้ผมคือตำรวจเนี่ยบอกว่าหนึ่งกลุ่มผู้บริหาร
อ่า
ค่ะ
อืม
สอง
กลุ่มบอสเนี่ยแหละ
กลุ่มบอสทั้งหลาย
กลุ่มบอสดารา
ค่ะ
กลุ่มที่สองพรีเซนเตอร์
ค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายคือเอาละฮะห่างๆละเช่นไปร่วมงานอีเวนต์หรือต่างๆเหล่านี้ทีนี้ที่ยกภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยเอาพูดตรงเลยพูดตรงไปตรงมาเลยกลุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
นี้เขามีการคาดการณ์ใช้คำว่าคาดการณ์ก่อนนะฮะ
กลุ่ม ซี เอ็ม โอ กลุ่มซี
ซี อาร์โอกลุ่ม
อาร์โอ กลุ่มซีซีโอ
ซีซีโอ น่าจะเป็นกลุ่มบริหาร
ค่ะ
อืม
อ่ะกลุ่มนี้ยังไงบ้างฮะเชิญรองเจมส์
คือ คือเท่าที่ฟังตำรวจพูดในวันนี้นะครับ กลุ่มศิลปินดาราเหล่านี้ถ้าสมมติว่ามันมีประเด็นใดไปเกี่ยวเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะ
อืม
ไม่งั้นเมื่อวานเนี่ยที่ตำรวจไซเบอร์เขาพูดเนี่ยเขาบอกต้องมีดาราติดคุกกันอ่ะ
อืม ฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ท่านพูดอย่างนี้นะ ต้องไปดูเทปที่ท่านสัมภาษณ์นะ
อ่าท่านได้เห็นและได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ค่ะ
เออผมไม่ได้พูดเองนะ
คืองานนี้ถ้าถามตรงไปตรงมาเลยงานนี้ต้องมีดาราต้องไปอยู่ลาดยาววิลเลจบางขวางวิลล่าหรือบางคนอาจจะต้องไปร้องข้ามกำแพงของจริงไหมฮะ
นั่นแหละ
ก็นั่นแหละครับ
รอดูครับ รอดูครับจริงๆ
ถ้าผิดก็ต้องคลองเปรมแหละครับ มีหลายเรือนจำครับห้าเรือนจำในนั้นนะครับ
โอ้โห
ให้เลือกเลยครับ
ครับ
อ่ะทีนี้กลุ่มแรกอ่ะเราไล่ทีละกลุ่มกลุ่มแรกกลุ่มที่เป็นเหล่าบอสเนี่ยแต่ตอนนี้หลายคนบอกว่าฉันเป็นแค่เป็นกลุ่มที่สองเป็นพรีเซนเตอร์ฉันไม่รู้เรื่องการบริหาร
ครับ
อืม
บางคนก็บอกว่าฉันได้แค่รายได้ส่วนแบ่งค่ารายค่าผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ได้ไหมทนายได้ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคุณต่วยผมขออธิบายสามกลุ่มก่อนนะครับ
ทนายหนุ่ย อ่ะ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยผู้บริหารนะครับผู้บริหารเนี่ยถ้าไม่รู้เห็นนะครับอยู่ฝ่ายอื่นฝ่ายต่างๆที่ไม่รู้เห็นว่า
ค่ะ
อืม
บริษัทนี้มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับอันนี้ก็รอดแต่ถ้ารู้เห็นกับพฤติกรรมการหลอกลวงหรือไปทำความผิดนะครับถ้าเขารู้เห็นและทำอย่างนั้นจริงๆไม่รอดนะครับกลุ่มที่สองพรีเซนเตอร์นะครับ
ค่ะ
อ่ะพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ถ้าคุณรู้เห็นว่าเขาจ้างคุณมา
อืม
เพื่อทำอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะมาเป็นแชร์ลูกโซ่ให้คนจูงใจให้มาสมัครกันเยอะๆแบบนี้โดน
อืม
เดี๋ยวถามทนายหนุ่ยค่ะทีเนี้ยไอ้รายละเอียดตรงนี้ที่ทนายหนุ่ยพูดอ่ะเราจะดูรู้ได้ยังไงว่าคนไหนที่รู้เห็นและไม่รู้เห็นดูกันยัง
ครับ
โอ้
ไง
นั่นน่ะสิ
คืออย่างนี้ครับหนึ่งนะครับในเรื่องของเจตนาพฤติกรรมต่างๆนะครับเพราะพวกนี้ไม่ทำครั้งเดียวนะฮะพ
ค่ะ
อ่ะ
รีเซนเตอร์สองเส้นทางการเงินที่มันจะถี่ๆบ่อยๆนะครับตรงนี้ก็ส่อในเรื่องของการที่จะ รู้เห็นนะครับ ว่าพฤติกรรมการจูงใจให้คนมาสมัครหรือมาเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
อืม
อ่ะ ดูกันที่เส้นทางการเงินว่าได้รับเงินจากบริษัทนี้เท่าไหร่
ใช่ ครับ
อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ
รับรับรับค่าอะไรถูกไหมฮะ
ดูอะไร อ่าค่าอะไรเป็น
ค่ะ
เออ
จำนวนเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
และจำนวนเงินเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยน่าจะหนักถูกไหมฮะ
น่าจะหนักแต่
ก็คือกลุ่มบรรดาท่านผู้บริหารทั้งหลาย
แต่ก็จะมีคนที่รอดหลุดหลุดรอดออกมาได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จริงๆคุณต่วย
ต้องไม่รู้จริงๆ
ต้องไม่รู้จริงมีหลักฐานแสดงแน่ชัดว่ากลุ่มบริหารเนี่ยคุณไม่ไม่รู้จริง
แต่ด้วยความเคารพนะ
หลักฐานอะไรถึงจะแน่ชัดว่าไม่รู้
เออเนี่ย
อ่ะ
จริงๆ
แต่อย่าลืมนะครับว่าในทุกๆที่เวทีที่ท่านพูดหรือในคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยมันมีการบันทึกไว้นะ
ครับ
อ่า
ฮะ
ดิจิตอลคุณปิด
ว่าท่านเออว่าท่านท่านพูดอะไรไว้บ้างท่านเชิญชวนหรือท่านการันตีอะไรไว้บ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
มันมีเก็บบันทึกไว้หมดนะ
ผมเป็นแค่พิธีกร
อ่ะ
ครับ
ผมทำตามสคริปต์
พวกนี้ตำรวจเขาเก็บสอบหมดนะ
ได้ไหม